เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สามสิบ ค่ะ เป็นข้อสุดท้ายของ reading นี้นะคะ เขาถามว่า what would be the best title for this story นะคะ อันไหนจะเป็นชื่อหัวข้อของเรื่องนี้ที่ดีที่สุดนะคะ ข้อแรก The Prisoner of the War ข้อ สอง The Story of Regulus ข้อ สาม The War of Carthage and Rome ข้อ สี่ The Greatest City in the World ข้อไหนนะคะ ข้อแรกเนี่ยมันแปลว่าอะไร The prisoner prisoner แปลว่านักโทษใช่ไหม นักโทษของสงครามนะคะ ข้อ สอง เป็นเรื่องราวของ Regulus นะคะ Story of Regulus ข้อ สาม เป็นสงครามระหว่างเมืองคาร์เทจกับเมืองโรมนะคะ และข้อ สี่ เป็นเมืองที่ดี เมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ข้อไหนควรจะเป็น title นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยอ่านมาและอ่านมาหลายรอบแล้วด้วย เขาบอกแล้วว่า อันนี้เขาเปิดด้วยอะไร เขาเปิดด้วย เขาเปิดด้วยการบอกถึงสงครามระหว่างคาร์เทจกับโรมใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นเขาพูดถึง Regulus นะคะ แล้วก็พูดถึง Regulus จนจบ reading นี้เลยค่ะ ถ้าเราจับใจความสำคัญเนี่ย เราจะจับได้ว่าเขาเนี่ยพูดถึงแต่เรื่องราวของ Regulus นะคะ ดังนั้นข้อนี้มันสังเกตได้ง่ายเลย ถ้าเรามองออกนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ สอง ได้เลยค่ะ เป็น The Story of Regulus นะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย นักโทษของ War เนี่ย นักโทษคือใครล่ะ มันไม่ชัดเจนใช่ไหม ข้อ สาม ก็เหมือนกัน เป็นสงครามระหว่างคาร์เทจกับโรมเนี่ย เขาก็พูดถึงแต่พารากราฟแรกเนี่ย พารากราฟอื่นเขาพูดถึงแต่ Regulus นะคะ และข้อสี่ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลย เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มันไม่ควรจะเอามาเป็นชื่อเรื่องด้วยซ้ำเนาะ ข้อนี้ข้อที่ดีที่สุดเลยต้องตอบ The Story of Regulus ค่ะ เป็นข้อ choice ข้อสองอ่าพอได้อย่างนี้แล้วเรามาลองอ่านแล้วก็แปลกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราอ่านให้ฟังก่อน read the article นะคะ อ่านบทความ On the other side of the sea from Rome, there was once a great city named Carthage. Rome was not on good terms with Carthage, and at last a war occurred between them. For a long time, it was hard to tell which was the stronger. First, the Romans won the battle, and then the Carthaginians did. The war went on for many years.
It happened after a while that Regulus, a brave Roman general, lost a battle and was taken prisoner to Carthage. While he was in prison, the rulers of Carthage came to talk to, with him. They promised to set him free if he could persuade the Roman rulers to make peace with them. They also made him promise that he would return to the prison if the Roman rulers refused to make peace. Regulus agreed to do so. When Regulus arrived in Rome, he was warmly greeted. The Roman lawmakers came to see him, and Regulus told them that he was sent from Carthage to ask them to make peace. But he thought that the Romans should not do so because sooner or later Carthage would be defeated. The next day, after bidding farewell to his wife, children, and Rome, Regulus started back to Carthage as, as he had promised to face a cruel death. อ่าแปลกันเลยค่ะ เขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะ จากโรมเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยมีเมืองที่ยิ่งใหญ่ชื่อว่าเมืองคาร์เทจนะคะ โรมเนี่ยก็ไม่ลงรอยกับเมืองคาร์เทจนี้ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยสงครามมันก็เกิดขึ้นระหว่างเมืองทั้งสองนะคะ เป็นระยะเวลานานเลยที่มันเป็นการยากนะคะ ที่จะบอกว่าเมืองไหนเนี่ยฝั่งไหนมันเก่งกว่ากันนะคะ แข็งแรงกว่ากัน อันดับแรกนะคะ พวกโรมันนะคะ ก็ชนะในการต่อสู้ และหลังจากนั้นน่ะพวกคาร์เทจิเนียนก็คือคนในเมืองคาร์เทจนะคะ ก็ชนะเหมือนกัน แล้วเขาก็ว่าบอกว่าสงครามเนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปในอีกหลายๆปีเลยค่ะ เขาบอกว่าพอหลังจากช่วงหนึ่งเนี่ยมีคนชื่อว่าเรกูลัสนะคะ เป็นนายพลชาวโรมันที่กล้าหาญค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยแพ้ต่อการต่อสู้นะคะ แล้วก็ถูกจับตัวไปเป็นนักโทษที่เมืองคาร์เทจนะคะ ในตอนที่เขาอยู่ในคุกเนี่ย ผู้ปกครองเมืองคาร์เทจก็มาที่จะพูดกับเขานะ แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็สัญญาว่าจะปล่อยเรกูลัสเป็นอิสระ ถ้าเขาเนี่ยสามารถชักจูงชาวโรมันเนี่ยให้สร้างสันติภาพกับพวกเขาได้นะคะ แล้วเขาก็ให้เรกูลัสสัญญาด้วยว่าเขาเรกูลัสเนี่ยจะกลับมาที่คุกถ้าชาวโรมันผู้ปกครองชาวโรมันเนี่ยปฏิเสธที่จะสร้างสร้างสันติภาพนะคะ เรกูลัสก็ตกลงที่จะทำอย่างนั้นค่ะ ในตอนที่เรกูลัสเนี่ยไปถึงโรมนะ เขาก็ถูกทักทายถูกต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย ผู้ปกครองชาวของโรมันเขาก็มาหาหาเรกูลัสนะ แล้วก็เรกูลัสก็บอกว่าเขาเนี่ยถูกส่งมาจากเมืองคาร์เทจเพื่อจะมาขอสร้างสันติภาพนะ แต่เขาเนี่ยคิดว่าไม่อยากเอ่อชาวโรมันเนี่ยไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยคาร์เทจเนี่ยก็จะพ่ายแพ้นะคะ ก็คือจะถูกทำให้พ่ายแพ้นั่นเอง วันถัดมานะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยกล่าวอำลาภรรยาของเขาลูกของเขาแล้วก็เมืองโรมเนี่ยเรกูลัสก็คือเริ่มที่จะกลับไปยังเมืองคาร์เทจนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเคยให้สัญญาแล้วว่าจะไปแล้วก็เพื่อไปเผชิญหน้ากับความตายอันโหดร้ายนั่นเองค่ะ และสำหรับ reading นี้นะคะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตอบข้อ สาม ค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด ตอบข้อ สอง ค่ะ และข้อ ยี่สิบเก้า ตอบข้อ สาม และสุดท้ายข้อ สามสิบ ค่ะ ตอบข้อ สอง ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ